สุขสวัสดิ์โซล่าเซลล์บุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ทางร้านสุขสวัสดิ์โซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะคะ มีโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เป็นโปรชุดเซ็ตปั๊ม DC Brushless นะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งได้เอง โดยไม่ต้องจ้างช่างนะคะ ชุดเซ็ตจะประกอบไปด้วยปั๊ม 600 วัตต์ 750 วัตต์ 1,100 วัตต์ และก็ 1,500 วัตต์นะคะ ตัวชุดเซ็ตนี้นะคะ จะมีตู้ ที่เราติดพัดลมระบายความร้อนให้อย่างดีนะคะ ใส่มุ้งแล้วก็ตะแกรงสแตนเลสนะคะ เพื่อป้องกัน มดแล้วก็แมลงต่างๆนะคะ เข้าไปในตัวตู้นะคะ สามารถทำให้ตู้มีความเย็นมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในก็ไม่เกิดการเสียหายนะคะทำให้ปั๊มและกล่อง control ทำงานได้เสถียรมากยิ่งขึ้นนะคะ ชุดแรกนะคะจะเป็นชุดปั๊ม 600 วัตต์นะคะ ทางร้านจะต่อสายไฟ VCT 3x2.5 ยาวให้ 50 เมตร พันเทปดำเทปละลายให้อย่างดีนะคะ มีสาย PV ดำแดงเบอร์ 4 เส้นละ 5 เมตร เข้าหัว MC4 ให้นะคะ แท่งกาวโหลด แล้วก็เชือกฝาบ่อนะคะ ชุดนี้นะคะจะมีแผงโมโน 320 วัตต์ แผงเกรด A อย่างดีนะคะ เป็น Full Cell นะคะ ให้ 2 แผง ราคาชุดนี้อยู่ที่ 19,900 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ ชุดที่ 2 นะคะ เป็นชุดปั๊ม 750 วัตต์นะคะ ชุดนี้จะได้แผงโมโน 320 วัตต์ Full Cell เกรด A นะคะ ให้ 3 แผงนะคะ ราคาอยู่ที่ 23,900 บาทนะคะ ชุดที่ 3 จะเป็นชุดปั๊ม 1,100 วัตต์นะคะ จะได้แผงโมโน 320 วัตต์เกรด A อีก 4 แผงนะคะ ราคาชุดนี้จะอยู่ที่ 29,000 บาทนะคะ ชุดที่ 4 นะคะ จะเป็นชุดปั๊ม 1,500 วัตต์นะคะ ราคาชุดนี้จะ อยู่ที่ 29,500 บาทนะคะ ได้แผงโมโน 320 วัตต์เกรด A ไป 4 แผงนะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ เป็นชุดเซ็ตใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เป็นชุดปั๊ม 1,500 วัตต์นะคะ ทางร้านจะให้แผงโมโน 320 วัตต์ไป 8 แผงนะคะ ชุดใหญ่ชุดนี้จะราคาอยู่ที่ 43,500 บาทนะคะ ส่งฟรีเก็บปลายทางนะคะ สินค้านะคะ ทางร้านรับประกันให้ 2 ปีเต็มนะคะ เสียซ่อมสามารถส่งที่ร้านได้เลยค่ะ ราคานะคะ จัดโปรพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นชุดนี้จะมีจำนวนจำกัดนะคะ สนใจโทรได้ที่ 0812648296 0613981826 โปรดีๆ อย่างนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยค่ะ